สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้เวลา 8:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันแรก การนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาระหว่างประเทศแด่สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นามเกลวังชุก และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาแด่สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณให้ปรากฏขจรขจายไพศาล จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พระราชทานรางวัลศาสตราจารย์กิตติคุณรางวัลดีเด่นกองทุนวิจัยรัชดาภิเษกสมโภชและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษารวม 2,493 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตในวันนี้คงทราบตระหนักดีว่าการศึกษาเล่าเรียนในปัจจุบันมีเครื่องมือมีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆช่วยให้เล่าเรียนได้ง่ายรวดเร็ว มีช่องทางที่จะค้นคว้าหาความรู้ได้กว้างขวางมากขึ้น สิ่งประดิษฐ์เช่นคอมพิวเตอร์เดิมใช้เก็บประมวลข้อมูลใช้ค้นคว้าจัดระบบได้สะดวกเป็นประโยชน์ทั้งแก่วงวิชาการและอาชีพโดยทั่วไป ต่อมาเทคโนโลยีก้าวหน้าพัฒนาจึงสามารถเรียบเรียงประมวลความคิดสร้างภาพเสมือนได้ ส่วนเครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆพัฒนาให้ใช้งานได้สะดวกแม่นยำเป็นเครื่องอัตโนมัติไม่ต้องอาศัยมนุษย์คิดหรือคำนวณการพัฒนาทางวิชาการเทคโนโลยีจึงหนักไปทางพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และเครื่องมือให้ทำการแทนมนุษย์ให้ได้มากหรือเทียบเท่ามนุษย์ การศึกษาเล่าเรียนก็เป็นไปเพื่อใช้สิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมือเป็นสำคัญ ข้อนี้อาจทำให้การศึกษาวิชาการหลักอ่อนด้อยลงจึงมีข้อคิดข้อควรระวังอยู่บ้าง การพึ่งพาสิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมืออย่างเต็มที่เป็นเรื่องอันตรายเมื่อระบบหรือเครื่องมือเสียหายใช้การไม่ได้หากไม่มีความรู้พื้นฐานจะแก้ไขได้ยากยิ่งเป็นเหตุให้ทำการต่างๆไม่ได้ สิ่งประดิษฐ์และเครื่องมือย่อมอาศัยความรู้ที่มีรากฐานวิชาการอย่างลึกซึ้งและถูกต้องนำมาประยุกต์จึงจะเกิดขึ้นได้ บัณฑิตจึงควรใส่ใจวิชาการอันเป็นรากฐานอย่าหวังพึ่งแต่สิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมือมากจนเกินไป อีกประการหนึ่งสิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมืออาจจะแม่นยำหรือรวบรวมข้อมูลได้มากแต่ไม่มีอะไรประกันได้ว่าข้อมูลนั้นๆจะถูกต้องแม่นยำเสมอไป บัดนี้สิ่งประดิษฐ์สามารถสร้างเรื่องสร้างภาพเองได้หากเชื่อข้อมูลทั้งหมดไม่ตรวจสอบหรือไม่มีความรู้ความรอบคอบที่จะตรวจสอบจะเกิดความเสียหายในวงกว้างได้เกิดการหลอกลวงทางสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นข่าวอยู่เนืองๆหรือการปลุกปั่นยุยงให้ข่าวสารที่ไม่ถูกต้องทำให้มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้ใช้เครื่องมือแต่ถูกเครื่องมือใช้ พึงระลึกอยู่เสมอว่าสิ่งประดิษฐ์และเครื่องมือเป็นเครื่องช่วยให้การศึกษาการทำงานได้รวดเร็วสะดวกขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ความรู้หรือวิชาการโดยตรง บัณฑิตผู้ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาการมีหน้าที่รับผิดชอบด้านวิชาการและนำวิชาการไปใช้จึงต้องศึกษาและไม่ละเลยความรู้พื้นฐานก่อนจึงจะใช้สิ่งประดิษฐ์และเครื่องมือได้ถูกต้องอย่างมีสติ ตรวจสอบไตร่ตรองไม่ให้เกิดความเสียหายรวมทั้งต้องเป็นผู้นำทางที่ถูกต้องให้แก่ผู้ใช้สิ่งประดิษฐ์และเครื่องมือต่างๆด้วยการใช้เครื่องมือสิ่งประดิษฐ์จึงจะมีผลเป็นประโยชน์แก่ตนเองและบ้านเมืองอย่างแท้จริง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยครบ108 ปี วันนี้เวลา 7:57 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิตทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยครบ108 ปีวันที่ 28 กันยายน 2568 มีผู้แทนองค์กรต่างๆร่วมวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ อาทิ มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา วชิราวุธวิทยาลัย และสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธง พุทธศักราช 2460 ให้ธงแถบริ้วสีแดง สีขาว สีน้ำเงินแก่ หรือสีขาบ เรียกว่าธงไตรรงค์ เป็นธงชาติไทย ด้วยทรงพระราชดำริว่าธงสำหรับชาติสยาม สมควรจะเพิ่มสีน้ำเงินแก่เข้าไปอีกสีหนึ่งให้เป็น3สี ตามลักษณะธงชาติของประเทศที่เป็นสัมพันธมิตรกับกรุงสยาม เพื่อให้เป็นเครื่องหมายปรากฏว่า ประเทศสยามได้ร่วมสุขร่วมทุกข์ และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับสัมพันธมิตร แสดงถึงพระราชประสงค์ให้ธงชาติของสยาม มีเกียรติศักดิ์ทัดเทียมกับอารยประเทศ ธงไตรรงค์ได้ขึ้นสู่ยอดเสากระโดงเรือเอ็มพายเป็นครั้งแรก ด้วยเป็นพาหนะที่กองทหารอาสาไทย โดยสารไปฝรั่งเศส เพื่อเข้ารบร่วมกับกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตร และเมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้ว ธงไตรรงค์จึงได้โบกสะบัดอย่างสง่างาม ท่ามกลางธงชาติต่างๆ ในฝ่ายผู้ชนะสงคราม ทำให้สยามได้โอกาสแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม และเป็นหนึ่งในประเทศก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติ ซึ่งพัฒนาเป็นองค์การสหประชาชาติในสมัยต่อมา สำหรับความหมายของธงไตรรงค์ปรากฏอยู่ในพระราชนิพนธ์เรื่องเครื่องหมายแห่งไตรรงค์สรุปว่าสีแดงหมายถึงชาติและประชาชน สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินขาบหมายถึงพระมหากษัตริย์ สะท้อนให้เห็นถึงพระราชอุดมการณ์สร้างรัฐชาติสมัยใหม่ด้วย3สถาบันหลัก คอยค้ำจุนและยึดเหนี่ยวจิตใจคนไทยให้มีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ธงไตรรงค์จึงเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของชาติไทยและเป็นอนุสรณ์แห่งการที่ไทยเข้าสู่ประชาคมโลกในฐานะอารยประเทศได้อย่างเต็มภาคภูมิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนาทรุดดิองคมนตรีที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 535 ถุงไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชุมแสง มอบให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอเชิญไปมอบแก่ราษฎรต่อไปและมอบแก่ราษฎรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลพิกุล อำเภอชุมแสง 3 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา ทางนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณส่วนราชการรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานภาครัฐและเอกชนในการให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว องคมนตรีได้ร่วมประชุมเพื่อรับฟังสรุปการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ องคมนตรีได้ขอให้แต่ละหน่วยงานน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรไปปรับเป็นแผนแม่บทเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อน กับขอให้เร่งดำเนินการโดยเร็วและประสานความร่วมมือแต่ละหน่วยงานให้การช่วยเหลือทั้งระยะสั้นและระยะยาวรวมทั้งได้ให้ข้อเสนอแนะในการทำแผนเพื่อรองรับการเกิดอุทกภัย ซึ่งพื้นที่ของอำเภอชุมแสงเป็นที่ลุ่มเพื่อให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้เสริมในฤดูน้ำหลาก อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เกิดจากพายุวิภาคาจิกิและหนองฟ้ากับความกดอากาศต่ำปกคลุมทำให้ฝนตกสะสมโดยเฉพาะพื้นที่ราบเชิงเขาด้านติดกับอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตรเสียหาย 5 อำเภอ 29 ตำบล 156 หมู่บ้านราษฎรเดือดร้อน 3,457 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหาย 727 ไร่ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่โดยรอบบึงบรเพชรโดยให้ขุดลอกเพิ่มความลึกรับมวลน้ำที่หลากมาในฤดูฝนเข้าไปเก็บทำเป็นแก้มลิงเพื่อชะลอการระบายน้ำและการบริหารจัดการน้ำรวมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายของประชาชน หากแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาการเกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่โดยรอบ รวมทั้งจังหวัดได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและมูลนิธิบรรเทาความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัยด้านต่างๆฟื้นฟูบ้านเรือนราษฎรและสิ่งสาธารณประโยชน์ให้กลับสู่สภาพปกติ ส่วนการช่วยเหลือด้านการเกษตรอยู่ระหว่างการสำรวจและเร่งให้ความช่วยเหลือปัจจุบันสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอชุมแสงยังไม่คลี่คลาย จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
ไปกันที่สหรัฐนะคะ มีเหตุกราดยิงกันที่